ความสวยงามของผักกูด เบิ่งไง เขียวงาม อัน ผักธรรมชาติพี่น้อง นี่ก็คือ ดินเพิ่นอุดมสมบูรณ์พี่น้อง ถ้าดินเพิ่นบ่อุดมสมบูรณ์ผักสิบ่งามจังซี่เด้พี่น้อง เบิ่ง งามคัก เบิ่งเพิ่นกำลังขึ้นมูลูมีลี่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เต็มไปเบิดอโลด นี่พี่น้องจำได้บ่สองก่อที่ยายพรจบคลิปอะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้เพิ่นใหญ่แล้วเด้เบิ่งดูนี่ มื้อนี้เก็บได้แล้วนี่เห็นบ่ งามอีหลี ผ่านไปได้มื้อผ่านไปได้ สองมื้อพี่น้องมื้อนี้มื้อที่สองเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง ป่าผักกูดที่สวยงามนี่แหละพี่น้อง พุ่น เพิ่นกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ยงามงาม เต็มไปด้วยป่าผักกูดพี่น้อง เบิ่งเพิ่นกำลังขึ้นพี่น้อง โมลูอยู่พุ่นน่ะ ป๊าดพี่น้อง มาเบิ่งผักกูดดอนนี่ดอนน้อยๆแต่ว่าเต็มไปด้วยอัน อันหยังก่อพี่น้อง เต็มไปด้วยไอ้มีแต่ก่องามๆเต็มไปด้วยความสวยงามเนาะพี่น้องเอ้ยอันงามคักงามแน่เบิ่งป๊าดผักอิหยังมางามคักงามแน่พี่น้อง มาเบิ่งซอยยายพรเด้อนี่กาลังมูลูมีลี่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะมีแต่ก่อใหญ่ๆงามๆป๊าดความสวยงามของผักกูดดงนี้พี่น้องเห็นน้ำข่อยบ่คือแดดแท้มื้อนี้แดดมาแล้วนี่ป๊าดเพิ่นก่อใหญ่หลายอันเบิ่งพุ่นน่ะโอ้ยสอนผักกูดงามคักพุ่นน่ะพี่น้องมาเก็บมุมนี้เลยพุ่นพุ่นพุ่นพี่น้องมาเบิ่งซอยข่อยก็งามคักงามแหน่เบิ่งแหน่พุ่นน่ะมีแต่ก่อใหญ่ๆพี่น้องมาลุยกันเลยค่ะมาเก็บผักกูดกับยายพรปลาตำแย่กับบ่ได้ย่านนะพี่น้องลุยอย่างเดียว <laughs> มื้อนี้มื้อนี้ยายพรมาเก็บอันผักไปให้หมู่คนสกลนครพี่น้องเพิ่นก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นยากพี่น้องอันเพิ่นมาเก็บบ่ได้ก็เลยสิมาเก็บไปสู่เพิ่นกินเพิ่นปั่นจักรยานบ่เป็น <laughs> ยายพรนี่ถนัดปั่นจักรยานพี่น้องขับรถใหญ่บ่เป็นแต่ว่าจักรยานนี่ขับเป็นเด้อพี่น้อง ผักกูดดงน้อยๆ <laughs> แต่ว่าเต็มไปด้วยคุณภาพ ผักสวยงามนี่แหละพี่น้องพูดให้พี่น้องเห็นบ่เต็มอยู่พุ่นน่ะสิบกว่ากอจุ่มกันอยู่พุ่นน่ะแต่ว่าก็มาเอาทางนี้ซะก่อนจีมกันอยู่รถพี่น้องเลยมามาพี่น้องมาลุยกันเลยนี่เบิ่งดูงามคักเบิ่งเลยสี่หากอนี่โพดพ่อให้ผักกูดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยแต่มันงามคักเอาให้พี่น้องเบิ่งเอาโลด <laughs> ว่าเพิ่นงามปานใดมื้อนี้ผักงามจังซี่พี่น้องยายพรก็คิดเมนูไว้ท่าเลยล่ะมื้อนี้ข้อยสิเฮ็ดหยังก็พี่น้องอันน้ำพริกอ่องพี่น้องน้ำพริกหมูนั่นล่ะป๊าดมาเป็นตะลวกแซ่บคักแท้นี่เบิ่งพี่น้องอันนี้เพิ่นหนาวหิมะลงมื้อนั่นเด้นี่เฮาก็จงเพิ่นไว้นี่ล่ะพี่น้องเบิ่งดูป๊า ด อันผักกะโพนน้อยๆนี่ล่ะพี่น้อง คำอีสานโพน <laughs> ก็คือโพนภาษาไทยว่าจั่งใดพี่น้อง <laughs> อยากเบิ่งความสวยงามบ่พี่น้องพู้นอันนั้นก็คือภูเขาพี่น้อง มาทางนี้ก็คือสายแม่น้ำพี่น้องค่ะสายแม่น้ำนี่ล่ะอันดินเพิ่นอุดมสมบูรณ์พี่น้องเพิ่นก็เลยผักงามซั่นเด้ก่อมันนั่นน่ะภูเขาล้อมรอบแล้วดินเพิ่นอุดมสมบูรณ์พี่น้องโอ้ยงามคักงามจนไม่มีคำบรรยายพุ่นเด้พี่น้องมึงดูเพิ่นสั่นโพดเนี่ยนี่ล่ะพี่น้องที่ข้อยเอิ้นโพนน้อยๆเห็นบ่เพิ่นก็มีบ่หลายเดะแต่ว่าเพิ่นงามงาม <laughs> เบิ่งเพิ่นกำลังขึ้นก่อนนี่เอาไว้มาเก็บมื้อใหม่พี่น้องเบิ่งเฮาหาเอาแต่ซุมยาวๆก่อนถ้าเก็บบ่ทันก็ปล่อยเพิ่นไปโลดปีหน้าก็มาเก็บใหม่ อ้าวเหี่ยมือแล้ว เอาเบิ่งเพิ่นกรอบหลายพี่น้อง เบิ่งแหน่ยังน้อยๆอยู่หั่นน่ะ โอ้ยหิมะละลายแล้วผักแฮ่งงามแฮ่งกรอบพี่น้องเอ้ย นี่แหละเพิ่นว่าผักธรรมชาติเนาะพี่น้อง งามคักอีหลี ผักป่านี่สมางามคักแท้ พี่น้องมาเบิ่งซอยกันเด้อ เบิ่งในกะลางงามๆพี่น้อง เต็มไปด้วยผักกูดพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แฮงมาพ้อดงนี่แฮงแต่งามคัก โพดพ่อหาย อัน ดงนี่ถ้าพี่น้องมาเห็นนำข่อยนี่ป๊าดพวกเจ้าก็สิตื่นเต้นเลยเด้พี่น้อง เพิ่นยอดใหญ่อวบแหม เบิ่ง ป๊าดมาพ้อผักกูดพันยักษ์ใหญ่แล้วล่ะบาดที่นี่ พี่น้องมาเบิ่ง เบิ่ง มาเบิ่งยอดเพิ่นพี่น้อง เบิ่งแหน่ ถ้าแม่นว่าข่อยเว้าโพดพี่น้องมันสิส่ำนิ้วโป้มือพู้นตั่วนี่ ป๊าดความสวยงาม ผักกูดดงนี้พี่น้องเอ้ย ป๊าดแม่ใหญ่เต๋าคือสิได้กินผักแซ่บแท้ เบิ่งแหน่ งามคักพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ เบิ่งยอดนี่เพิ่นหนาวน้ำแข็งพี่น้อง งามคักงามแน่พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย อยู่ในเหอะใหม่เพิ่นว่างามคักแท้พี่น้องกอนี่แหม ป๊าดพี่น้องเอ้ย เบิ่ง พี่น้องเขียวงามคักบ่ ผักป่าธรรมชาติ ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ <laughs> พี่น้องเอ้ยแต่มันยายพรโชคดีคัก ผักป่าธรรมชาติที่สวยงามนะพี่น้อง พุ่นน่ะ งามคักงามแน่ พุ่นน่ะพี่น้องเพิ่นกำลังขึ้นโอ้ยสองกล่องอะ มาเบิ่งสองกอนี่มาตั้งเธอเลยงามคักแท้นี่ อืม ผักกูดในต่างแดนที่สวยงามเนี่ย ประเทศไทยเฮาคือบ่เป็นจั่งซี้แหน่พี่น้อง ถ้าแม่นประเทศไทยเฮาเป็นจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะคือสิอุดมสมบูรณ์เนี่ย พุ่นน่ะ สามกอเรียงกัน อืม เบิ่งพี่น้อง ยอดเพิ่นตายเพิ่นก็ตายเมื่อหิมะลงน่ะ เพิ่นหนาว เบิ่งสองกอนี่ดูนี่ อืมเบิ่ง เบิ่งเพิ่นหนาวนำ เพิ่นอั่นทนความหนาวบ่ได้เพิ่นก็เหี่ยว พี่น้อง เฮาก็หาเอาแต่งามๆ อันใดเหี่ยวๆเพิ่นก็สิอั่น พยุงโตเพิ่นขึ้นเองดอก